สวัสดีครับผมวันนี้นี่ครับอยู่กิบแบบบัตนะครับผมวันนี้ในเกม Speed Drifter นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวรถ A คันใหม่ที่เป็นเทพเจ้าไนโตรที่สุดในเกมแล้วนะครับผมโอ้ โห
Really, nigga?
ซึ่งรถคันนี้เนี่ยก็ได้มาจากการสุ่มเวิร์กช็อปนะครับซึ่งผมก็สุ่มมาแล้วนะครับผมสิบช่องเต็มๆครับหมดไป เก้าพัน เพชรเป๊ะๆนะครับผมบอกเลยว่าก็นะสิบช่องนะครับผมซึ่ง รถคันนี้เนี่ยมันชื่อว่า S-Stargazer นะครับผม ก็เป็นรถที่ skill เนี่ยมันบอกว่า Nitro Power บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ให้ delay การสิ้นสุด nitro หนึ่งจุดสอง วิ แล้วก็สะสม N Tank อัตโนมัติ สองเปอร์เซ็นต์ ทุกวินะครับ นั่นก็คือรถคันนี้เนี่ย nitro จะยาวกว่าคันอื่นทั่วไปเนี่ย หนึ่งจุดสอง วิเลยนะครับผม เออ เดี๋ยวผมไปทำ skill ให้ดูแล้วกันนะครับ แล้วก็มี skin ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะเล่นทั้ง original แล้วก็ skin เลยนะครับผม มาวิธีการอัพนะครับ เครื่องยนต์นะครับผม สายซ้ายนะครับ ขับเคลื่อนสายซ้าย ระบบเชื้อเพลิงสายซ้าย เทอร์โบสายซ้าย N-Tank ไม่มีสายนะครับผม ซ้ายทุกอย่างเลยนะครับ สายนี้คือแซดแรงที่สุดแล้วนะครับผม มา เดี๋ยววันนี้ไปดูแล้วกันว่ารถที่ได้ชื่อว่าเป็นเทพเจ้าไนโตรที่สุดในเกมเนี่ย มันจะขนาดไหนเชียวนะครับผม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มันจะแรงหรือเปล่านะครับ นี่ โอ้โห รถเท่อยู่นะ มา เฮ้ย อันนี้ ดูเหมือนว่าจะเลี้ยวเลี้ยวลื่นนิดนึงนะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู สามร้อยสิบ นะครับ ทีนี้เนี่ยปล่อย skill ด้วยนะ เดี๋ยวให้ skill ติดนะครับ อ่ะ เพื่อนๆเห็น skill อะไรไหม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู รถคันนี้เนี่ยมันยาวไปจนถึงนั่นเลยนะ ยาวจนถึงจากอีกโค้งหนึ่งไปสุดโค้งเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูใหม่นะครับ ซึ่งนี่แหละคือความสามารถของ skill ของมันนะครับผม เดี๋ยวดูนะ เนี่ย ผมปล่อยนะ เนี่ย ไนโตรยาวถึงฝั่งนี้เลยนะครับผม ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลารถคันอื่นเนี่ย ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เนี่ยไม่มีทางแน่ๆนะครับที่ไนโตรเนี่ยมันจะยาวถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับผม พอเวลาเราปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยไนโตรก็จะหมดใช่ป่ะ แต่รถคันนี้ไนโตรมีต่อเห็นป่ะ เออ นี่แหละคือความสามารถของมันนะครับนั่นก็คือ ไนโตรยาวขึ้นอีก หนึ่งจุดสอง วินั่นเองนะครับผม บอกเลยว่าไอ้ด่านทางตรงๆ City สิบเอ็ด อย่างเงี้ยรถคันนี้คือกินขาดเลยนะ แต่ไม่ค่อยเหมาะกับด่านที่บอกว่าโค้งเยอะๆอะไรประมาณนี้เพราะว่า skill ก็จะไม่ติดนะครับผม เดี๋ยววันนี้ไปดูไปดูแล้วกันว่าลง rank เป็นยังไงนะครับ Let's go มาครับผม เดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยผมจะเล่นแบบว่า skin original ก่อนนะครับ เดี๋ยวเกมต่อไปจะเล่นแบบมี skin นะครับผม ก็เอาจริงเนี่ยรถคันนี้เนี่ย คือมันเหมาะสำหรับด่านที่แบบทางตรงยาวๆเลยนะครับผม แต่เอาจริงๆแล้วในเกม Speed Drifter เนี่ยอาจจะแบบ มีน้อยนะ ทางตรงที่แบบว่าทางตรงยาวๆทั้ง map เลยอ่ะมันมีน้อยนะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ ทางแบบ นิดๆหน่อยๆนะครับผม คือแบบ skill อาจจะแบบไม่ได้ติดบ่อยนะ ถ้าแบบว่าเจอด่านแบบนี้นะครับ แต่บอกเลยว่าเวลาเลี้ยวนี่คือรถลื่นมากเลยนะ มาลุยครับ นี่ผมตามมาแล้ว นี่ไง skill ติดไนโตยังอยู่ครับผม นี่ไนโตอยู่โอ้โหไนโตยาวจัดจัด ยาวมาก นี่เอาดิ ดิเดี๋ยวดูไนโตผมยาวต่อ นี่ไนโตยาวต่อเห็นป่ะ ไปเพื่อน อุ้ย แรงเกินอาจารย์โอ้โห รถ รถแรงเกินบินข้ามไปเลย นี่ไนโตติดต่อเห็นป่ะ แต่เอาจริงรถคันนี้เนี่ยลื่นนิดนึงนะ อ๋อไนโตมันยาวถึงตรงนี้เลยนะครับถ้าเป็นคันอื่นไม่ถึงเนาะ อุ้ยแต่เอาจริงๆนะโอ้โห เวลาเล่นจริงๆอ่ะ พอมันพอพอไนโตมันยาวปุ๊บอ่ะจังหวะการเล่นมันไม่เหมือนคันอื่นเลยนะครับ ผมพลาดเลยว่ะเมื่อกี้ มาครับผมมามามาเดี๋ยวผมเล่นดีๆก่อน เดี๋ยวโดนแซงที่หนึ่งนะครับ เฮ้ยรถมันแรงเกินว่ะเฮ้ยจริงๆ โอ้โห คือไนโตมันแรงมากแล้วแบบว่าจังหวะไนโตมันยาวกว่ารถคันอื่นไง ทีนี้พอมาเล่นจริงๆอะครับ มันไม่ชิน <laughs> โอเคได้ที่หนึ่งมาแต่แบบขับชนเยอะมากนะครับคือเอาจริงแล้วนะครับ รถคันนี้จังหวะการกดไนโตอะไรอ่ะมันไม่เหมือนคันอื่นเลยเว้ยเพราะว่าคันอื่นอ่ะ มันเล่น step เดียวกันได้ไงลายเดียวกันไนโตมันสั้นเท่ากันใช่ป่ะแต่พอรถคันนี้ไนโตมันยาวกว่าเนี่ย มันเลยแบบทำให้แบบว่า เราไม่ชินอ่ะ <laughs> เพื่อนๆจะแบบเออเราไม่ชินนะครับผมแล้วแบบว่าไนโตมันก็แรงจนแบบ เอองง <laughs> เอาเลยครับมาแล้วครับผมสลับรอบที่สองนะครับผมใส่ skin มาเรียบร้อยนะครับผมนี่ดูตัดสีทองโอ้โหอย่างเท่เห็นปะ อย่างเท่นะครับแต่เอาจริงนะรถคันนี้ ผมแนะนำว่าต้องวิ่งบ่อยๆนะเพราะว่าระยะไนโตมันไม่เหมือนคันอื่นนะครับ ปัญหาเลยคือมันมันวิ่งแบบว่าไม่ค่อยชินเท่ากับคันอื่นนะครับ เราต้องฝึกไปเรื่อยๆนะ โอ้โห ไปครับผม สีไนโต skin นี่สวยจัดๆนี่ติดต่อ ไนโตติดต่อเห็นป่ะ skill มันติดเนี่ยครับ เอ้าผมขับชนนะ เฮ้ยอันนี้มันเอาเรื่องว่ะเฮ้ย มาผมขับดีๆแล้วมา โอ้โห ชนกันขนาดนี้เลยวะเนี่ย มาครับผมผม ยังที่หนึ่งอยู่ครับยังที่หนึ่งอยู่ เนี่ยแต่ด่านเนี้ยทางยาวก็ยาวอยู่นะ เนี่ย skill รถติดเห็นปะ โอ้โหผมชอบชนว่ะ โอ้โหที่สองมันเอาจังวะเฮ้ย มาดิจะเล่นกับพี่อะน้อง มาครับเดี๋ยวผมต้องเงียบๆหน่อยนะผมตั้งสติเล่นอยู่นะครับ เรียบร้อยครับผมเออเออด่านนี้นี่ดูเหมือนจะเล่นง่ายขึ้นเพราะว่าทางตรงอะไรมันค่อนข้างยาวนะครับผม แต่พอแบบเราไปเจอด่านที่แบบ ทางตรงไม่ยาวอ่ะเราก็นึกว่าแบบในโตตัวนี้หมดอ่ะสุดท้ายมันไม่หมดนะครับมันก็เลยแบบเหมือนกับว่าขับเลยโค้งไปนิดนึงอ่ะนะครับมาครับผมด่านเพนกวินนะครับทางด่านนี้เนี่ย ค่อนข้างยาวนะค่อนข้างเอื้อต่อไอ้ไอ้รถคันนี้นะครับผม มาครับลุย quick turn ตรงนี้ครับผมนี่โอ้โหในโตมติดต่ออีกแล้ว <laughs> ไป นี่ในโตมันยาวมาถึงนี่เลยนะครับ เอาเรื่องโคตรๆ นี่ในโตมันติดต่ออีกแล้ว <laughs> พอมันติดต่อเนี่ยผมก็นึกว่าแบบอ่ะเดี๋ยวในโตหมดแล้วมันจะชะลอให้นะครับมันไม่ชะลอให้นะเว้ยคันเนี้ย <laughs> เพราะฉะนั้นต้องอาศัยความคุ้นชินนะรถคันนี้นะครับ ต้องหัดเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะผมว่านะ เนี่ยในโตติดต่อแล้วเห็นปะ ปกติมันต้องแบบหมดกลางอากาศนะเมื่อกี้เออสุดท้ายมันไม่หมดให้นะครับมันติดต่อ <laughs> โอเคไปครับผม แต่ขับแต่ขับอะไรก็สนุกอยู่นะคันนี้นะครับ อาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้ตามมือมากนะเวลาเลี้ยวอะไรนะครับ เนี่ยพอไม่ตามมือปุ๊บก็จะแบบจังหวะ advance drift ก็จะแบบต่างจากรถคันอื่นนิดนึง นี่ผมต้องตัดในตัวกลางอากาศนะไม่งั้นเดี๋ยวมันในตัวมันติดต่อนะครับ <laughs> โอเค ก็ สรุปแล้วนะผมคิดว่ารถคันนี้เนี่ย เป็นรถที่ต้องขับบ่อยๆนะครับเพราะว่าจังหวะในโตความยาวในโตอะไรเนี่ยมันไม่เหมือนคันอื่นเลยนะครับมันยาวกว่าประมาณเป็นวิเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานึกว่าแบบอ่ะ ปกติแล้วรถเอทั่วไปเนี่ยสมมติพอจะโค้งข้างหน้าใช่ป่ะมันก็จะแบบในโตหมดรถก็จะชะลอให้เราใช่ป่ะ แล้วเราก็จะแบบ advance drift ต่อได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่รถคันเนี้ย บางที skill มันติดพอ skill มันติดเนี่ยมันไม่ชะลอให้เรานะครับก็คือในโตก็ยังติดต่อนั่นแหละมันเลยทำให้แบบว่าเราอ่ะชอบแบบว่าเล่นแล้วแบบ หลุดโค้งไปนิดนึงนะเพราะว่ารถมันไม่มันไม่ได้ชะลอให้เหมือนคันอื่นไงมันก็เลยแบบหลุดโค้งไปนิดนึงนะครับมันก็เลยต้อง อาศัยจังหวะในการเล่นบ่อยๆในการรถคันนี้นะครับผมแต่ถือว่ารถคันนี้ ขับง่ายนะ ขับมันอะไรประมาณนี้นะในโตยาวแต่แบบว่าเราก็ต้องคุ้นชินกับจังหวะของรถคันนี้ให้ได้นะครับก็ต้องเล่นบ่อยๆแล้วกันนะอ่ะยังไงก็ใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็รู้สึกว่า Stargazer เนี่ย มันมีรถในนี่ด้วยนะนี่มีรถมอเตอร์ไซค์มาด้วยนะครับผมเออรถมอเตอร์ไซค์นี้ก็เท่เอาเรื่องเหมือนกันนะอยากให้ผมรีวิวก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ